สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้จะชวนทำน้ำยาปรับผ้านุ่มใช้เองกันค่ะ เป็นสูตรธรรมชาติทำจากเปลือกส้มและดอกกุหลาบนะคะ สูตรนี้นอกจากจะใช้เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้ว ยังสามารถนำไปเช็ดพื้นหรือทำความสะอาดได้อีกด้วยนะคะ และวิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เราจะทำสองกลิ่นค่ะ กลิ่นเปลือกส้มและกลิ่นกุหลาบนะคะ สำหรับเปลือกส้มเมื่อเราทานส้มเสร็จแล้ว เหลือแต่เปลือกอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ นำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ และดอกกุหลาบที่ใช้เป็นดอกกุหลาบสดค่ะ ถ้าได้กุหลาบมอญสีชมพูยิ่งดีเลยค่ะ จะมีกลิ่นหอมมากๆนะคะ และสิ่งที่เราจะใช้คือน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วเตรียมขวดโหลไว้ใส่ด้วยค่ะ เริ่มจากการนำเปลือกส้มมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ซึ่งการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็เพื่อที่จะให้น้ำมันหอมระเหยจากเปลือกส้มออกมาได้ง่ายๆค่ะ และเปลือกส้มก็สามารถใช้ได้ทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส้มไทยหรือส้มฝรั่งค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วก็ใส่โหลได้เลยค่ะ ซึ่งจะใช้โหลแก้วหรือโหลพลาสติกก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปเราไปเตรียมดอกกุหลาบกันค่ะ สำหรับดอกกุหลาบล้างให้สะอาดแล้วเด็ดเอาแต่กลีบกุหลาบนะคะ อย่างที่บอกค่ะกุหลาบสด ถ้าได้เป็นกุหลาบมอญสีชมพูจะมีกลิ่นหอมมากๆค่ะ กุหลาบสีแดงยังไม่หอมเท่านะคะ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ทำเสร็จแล้วก็จะได้กลิ่นหอมสดชื่นค่ะ ได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปใส่ขวดโหลกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมทั้งเปลือกส้มและดอกกุหลาบเสร็จแล้ว ต่อไปก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ ใส่ให้ท่วมเลยนะคะ น้ำส้มสายชูที่ใช้เป็นน้ำส้มสายชูหมัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ สำหรับน้ำส้มสายชู นอกจากจะใช้ประโยชน์ทางด้านการปรุงอาหารแล้ว ยังสามารถใช้ประโยชน์อย่างอื่นภายในบ้านได้อีกมากมายเลยนะคะ สามารถใช้ทำความสะอาดขจัดคราบต่างๆ ที่ฝังแน่น อย่างเช่นในตู้เย็น ในไมโครเวฟ หรือนำมาทำความสะอาดเช็ดโต๊ะเช็ดกระจก ถ้าเช็ดโต๊ะกินข้าวยิ่งดีเลยค่ะ ป้องกันมดแมลงอีกด้วยนะคะ และประโยชน์ที่นำมาใช้ทำน้ำยาปรับผ้านุ่ม ก็จะทำให้เสื้อผ้านุ่มฟู โดยเฉพาะผ้าขนหนูนุ่มฟูเลยค่ะ หลังจากที่เราใส่น้ำส้มให้ท่วมเปลือกส้มและดอกกุหลาบแล้ว ปิดฝาแล้ววางไว้ หนึ่งถึงสาม วันค่ะ แล้วนำมากรองใช้ได้เลยนะคะ และวันนี้ก็ครบสองวันแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เปลือกส้มก็เหลืองขึ้นค่ะ สำหรับน้ำก็เป็นเป็นสีเหลืองนะคะกลิ่นก็ไม่ได้กลิ่นของน้ำส้มสายชูที่ฉุนๆเลยนะคะ จะเป็นกลิ่นของเปลือกส้มค่ะ ต่อไปเรามากรองไว้ใช้กันค่ะ สำหรับวิธีใช้ ถ้าเป็นเครื่องซักผ้าก็ใส่ในช่องปรับผ้านุ่มได้เลยค่ะ และปริมาณที่ใช้ก็ให้เท่ากับน้ำยาปรับผ้านุ่มที่เราเคยใช้นะคะ และถ้าจะนำมาเช็ดพื้นก็ให้ผสมน้ำ โดยใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ กลิ่นก็จะหอมสดชื่นด้วยเปลือกส้มและดอกกุหลาบเลยนะคะ ส่วนถ้าใช้ขจัดคราบฝังลึกก็สามารถใช้ได้เลยโดยไม่ต้องผสมน้ำนะคะ สำหรับดอกกุหลาบเดี๋ยวเรามาดมกันค่ะ ได้กลิ่นหอมของดอกกุหลาบอ่อนๆค่ะ ส่วนความแรงของน้ำส้มสายชูที่เราว่าฉุนก็ไม่ฉุนนะคะ สำหรับสีก็สวยน่าใช้เลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำใช้ดูนะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่มจากเปลือกส้มและดอกกุหลาบทำไม่ยากเลยค่ะ ซึ่งทำจากธรรมชาติปลอดภัยไร้สารเคมีนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง MadamJane ด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ